จากที่อินดี้แป๊บบอกว่าให้เรามาลองเล่นอันนี้ทั้งที่มันก็ไม่กล้าเล่นทำไมเพราะว่ามันเป็น black light เขาสั่งให้ปิดไฟใช่ไหม แล้วให้ยืนมองตัวเองในกระจก แบบใกล้ชิดถ้ามีอะไรเกิดขึ้นห้ามวิ่งห้ามกรีดการ์ด เราจะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะไม่กรีดการ์ด นี่คือเรา ตั้งใจฟังเลยเนี่ย เหมือนมีอะไรทำงานหน้าสั่นและหน้าเริ่มสั่น เฮ้ยจริงๆอันนี้หน้าสั่น ไกลไปเปล่าวะ เฮ้ยประตูเปิด น่ะประตูเปิดจริงด้วย รอบที่แล้วก็อย่างเงี้ย เปิดอีกแล้ว เออใช่มี เนี่ยฉันยังไงฉันคือฉัน ก็ฉันไง ได้ยินเสียงหัวใจปะ ได้ยินปะ ฉัน ได้ยินเสียงหัวใจปะ อะไรสักอย่าง ใครอะ something ก็สักอย่าง someone ใครสักคน ใคร someone something sometime ไหม who อะไรยังไง กูมีหนูกูไม่กลัวหรอก เดี๋ยวไม่เจออะไร ประตูเปิดแล้ว ห้ามขยับห้ามขยับ อย่าขยับ เป็นยอดคน ประตูจะเปิดเราก็จะนิ่ง someone เสียงเริ่มดังแล้วเริ่มดัง เริ่มดัง เริ่มดัง ดังขึ้นว่ะดันขึ้น แขนเริ่มเหวี่ยงเองแขนเริ่มเหวี่ยงเอง หนูเริ่มสั่นด้วย กูเริ่มหลอนแล้วกูรู้เลยหน้าเริ่มสั่น หน้าสั่น something who ใครอยู่หน้ากระจกกู someone something who อะไรยังไงใครจ๊ะ แต่หนูกูน่ากลัวกว่าว่ะหน้าหนูกูน่ากลัวกว่าอย่างอื่นอีกเอาจริงๆนะ มีเสียงเคาะกองแกงกองแกงมาลองงองแงงไง Animal ใช่แต่ไอเนี่ยไอสัตว์นี่ monster please มีด้วยเหรอ please stop หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดก่อน เฮ้ย ทำไมหน้ามันเริ่มมืดวะ monster ตรงไหนคือ monster หยุดที ได้โปรดหยุดได้โปรดหยุดขอร้องหยุดเถอะ อะไรวะ เอาต่อ ยังไงก็ได้ เกมไหนอะไรก็ได้ค่ะรู้จักไหมเกมไหนไกด์อะไรก็ได้ เสียงหัวใจเต้นแรงกันเนี่ย อะไรข้างหลังวะ เฮ้ยบานเลยวะ เฮ้ยจริงอะเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้มึงกูเห็นนะมึงอยู่ในไฟมึงในไฟมึงยังกระพริบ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 อยู่กูเห็นอย่า เฮ้ยไปแล้วอ่ะ มันไปแล้วเปิดอีกที หมดไม่เห็นมีอะไรเลย หันหลังมองเลยใจถึงพอ อย่าบอกมาข้างในกระจก เคยดูริวคีเปล่าอย่ามึง เข็มขัดแปลงร่าง <laughs> เฮ้ยประตูเปิดในนู้นประตูเปิด มันมาเยอะมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว เดี๋ยว ประตูปิด เฮ้ยมันกระดาษเก่าอ่ะ เดี๋ยว แล้วตอนดูตอนแรกมันเก่าไหม เดี๋ยวลองไปดูคลิปที่แล้วนะ ว่าคลิปที่แล้วมันไม่น่าจะเป็นสีนี้กระดาษ อ่ะมา ไหนพูดตามสั่งอัญเชิญมาเลยค่ะ มาแล้วอ่ะเอาอะไรมาฝากไหม มากันกี่คนล่ะ เหมือนจะมาเยอะนะเรา เดี๋ยว ได้ยินเสียงว่ะได้ยินเสียงว่ะ เฮ้ย มาแค่ประตูก็พอไม่ต้องมากับช่องแอร์หรอก มากันเยอะไหม ฮัลโหล สั่นขนาดนี้ กูคงไม่สบาย โอ้โหมากันไม่ถ้วน เดี๋ยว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 เฮ้ยทีไปแล้วทีไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยอะว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ฟิล ให้มาเล่นอะไรเนี่ยมานั่งดูพวกนี้แวบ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 อะ มากันเยอะเลยนะ4 คน ไอ้มา4 คนจะมาซี่อะไรกู ฮ่า ไม่ได้กินฉันหรอก แค่เดินเยอะเดินบ่อยๆก็แตะตัวไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหม มันคงไม่มีอะไรโผล่มาจาก แถวนี้หรอกนะ เปิดไฟแม่งเลย ไปกันหมดแล้ว ปิดต่อ มา มาสิมาสิ นี่ตบยุงตายคามือเอาสิ เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงแล้ว มาแน่วันนี้มาแน่ มาแล้วประตูไม่เปิดด้วยแปลว่าเมื่อกี้มันไม่ออกกันใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยประตูเปิดแบบเบาๆ เบาๆเฮ้ย monster มันคือปีศาจ มันจะรู้ได้ไงว่าอะไรคืออะไร มึงมองแค่ในกระจกนะเว้ย ใจเย็น มันก็แค่ความคิดมันก็แค่ความคิดมันก็แค่ความคิดเฉยๆ เรามองกระจกนานๆบางทีมันก็หลอนเองจริงๆนั่นแหละ ไม่มีอะไร เฮ้ย หล่นมารอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเคเราจะยืนดูกันไป เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ยเฮียเดินไม่ได้ว่ะ อ๋อเงาเราเอง เกมไหน เกมไหนนี่เกมไหนในเกมไหนของแท้นี่มันมาไหนๆเลยเว้ย มีหน้ากระต่ายด้วยฟันเหยินไอเหยิน ไอเหยินไอเหยินเอากูแล้วไอเหยินเดี๋ยววะ ไอเออ คือจบแค่นี้เหรอไอเหยินเล่นกูแค่นั้นแหละ เสียงจิ้งจกกูยังน่ากลัวกว่าเลย โอเค แล้วก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้ะ เฮ้ย อ๋อ It's now safe to exit the game. แล้วถ้ากูไม่ออก ลองดูลองดู ไม่รอแล้วไปดีกว่า บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายจ้ะ แล้วเจอกันใหม่ เกมหน้า บ๊ายบายครับ